วันนี้ ข้าพเจ้า จะขอบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่อง คนใจหยาบ เพื่อให้พวกเราได้พิจารณา และนำไปใช้เป็นเครื่องอบรมใจของตนเอง คำว่าใจหยาบนั้นหมายถึง จิตใจที่เต็มไปด้วยกิเลส ตัณหา ราคะ โทสะ โมหะ มีแต่ความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตเช่นนี้ยังแข็งกระด้าง ไม่อ่อนโยน ไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่ละอายต่อบาป ไม่เกรงใจผู้อื่น ใจที่หยาบ ย่อมแสดงออกมาทางกาย ทางวาจา และทางใจ พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า คนใจหยาบมีอยู่3ประการคือ 1. หยาบด้วยกาย คือเบียดเบียนผู้อื่นด้วยการทำร้าย ลักขโมย ประทุษร้าย หรือการเอาเปรียบในทางกายภาพ ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างเวรสร้างกรรมด้วยกาย 2. หยาบด้วยวาจา คือพูดคำหยาบ ด่าทอ เสียดสี ส่อเสียด พูดเท็จ หลอกลวง คำพูดเหล่านี้แม้มองไม่เห็นแผล แต่กลับบาดลึกถึงใจผู้อื่น วาจาหยาบนี้เอง ที่ทำให้เกิดความแตกแยก เกิดศัตรู 3. หยาบด้วยใจ คือความคิดที่เต็มไปด้วยโทสะ คิดอาฆาตพยาบาท คิดริษยา คิดทำร้ายผู้อื่น ใจที่หยาบนี้ แม้ยังไม่พูด ไม่ทำ แต่ก็เผาไหม้เจ้าของให้เร่าร้อนอยู่ ท่านทั้งหลาย ใจหยาบเปรียบเหมือนน้ำที่เต็มไปด้วยโคลน ยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่น ยิ่งคิดก็ยิ่งร้อน ยิ่งพูดก็ยิ่งแรง ยิ่งทำก็ยิ่งสร้างเวรกรรม คนใจหยาบนั้น ไม่เพียงทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่ตนเองก็อยู่ไม่เป็นสุข เหมือนคนจุดไฟเผาคนอื่น แต่ควันก็รมตนเอง พุทธองค์ตรัสว่า ใจหยาบย่อมมีโทษมากได้แก่ ทำให้ ผู้อื่นไม่อยากคบ ไม่ไว้ใจ ทำให้ตนเองร้อนรุ่มกระวนกระวาย สะสมกรรมอันหนัก ที่จะส่งผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ปิดกั้นความเจริญในธรรม เพราะใจที่ขุ่นมัวไม่สามารถเห็นความจริงได้ ดังนั้น คนใจหยาบ จึงไม่ใช่ผู้ที่เข้าถึงความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ให้เราละความอยากทั้งหลายด้วยวิธีดังนี้ 1. ตั้งสติรู้ตัว เมื่อโกรธให้รู้ว่าโกรธ เมื่อโลภให้รู้ว่าโลภ การรู้ตัวอย่างนี้ เปรียบเหมือนเอาแสงไฟไปส่องในที่มืด ใจย่อมค่อยๆสว่างขึ้น 2. หยุดก่อนโต้ตอบ เมื่อจะพูดหรือจะทำอะไรที่แรงๆ ให้หยุดหายใจหนึ่งครั้ง คิดก่อนว่าคำนั้น การกระทำนั้นจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ หากเป็นโทษก็อย่าพูดอย่าทำ 3. เจริญเมตตาภาวนา ฝึกแผ่ความปรารถนาดีออกไป ขอให้เขามีสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ ใจที่เคยแข็งกระด้าง ก็จะอ่อนโยนลงเรื่อยๆ 4. รักษาศีล เจริญสมาธิปัญญา ศีลทำให้กายวาจาสะอาด สมาธิทำให้ใจสงบ ปัญญาทำให้รู้จักเหตุและผลแห่งกรรม ทั้งหมดนี้คือทางละความอยากและทำให้ใจค่อยๆประณีตขึ้น ท่านลองดูต้นไม้ หากรากอยู่ในดินแข็ง น้ำไม่ซึมลง ต้นไม้นั้นก็เหี่ยวเฉา แต่ถ้าเราทำดินให้ร่วนซุย น้ำไหลผ่านได้ ต้นไม้ก็เจริญงอกงามฉันใด ก็ฉันนั้น ใจหยาบก็เหมือนดินแข็ง ใจประณีตก็เหมือนดินล้วน เมื่อเราทำใจให้อ่อนโยน ใจนั้นก็เป็นที่ตั้งแห่งกุศล ความดีงามทั้งปวงย่อมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย คนใจหยาบแท้จริงแล้วเป็นใจที่อ่อนแอ ถูกกิเลสครอบงำ ผู้มีปัญญาจึงไม่ประมาท หมั่นอบรมตนให้มีความอ่อนโยน มีเมตตา พูดดี ทำดี คิดดี แล้ว เราจะเป็นคนใจประณีต เป็นผู้มีความสุข เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยจงคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากความหยาบทั้งปวง มีใจที่อ่อนโยน ประณีต งดงาม จนเข้าถึงซึ่งความสงบและความสุขอันแท้จริง